สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะน้องเต๋านะคะวันนี้เจอกัน
สวัสดี เจอกันอีกแล้วกับกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ
ค่ะ แล้วก็เรามีอีกคันหนึ่งที่จะมานำเสนอเป็น Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้นะ Vigo Champ ตัวนี้ปี 2014 นะคะ เครื่อง
ค่ะ
2.5 นะ มีอินเตอร์คูลเลอร์แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ
เป็นตัวพิเศษค่ะตัวนี้
ตัวพิเศษค่ะ
เป็นตัวท็อปนะคะของ
ค่ะ
Toyota Vigo Champ นะคะ
เป็นตัว VN Turbo ด้วยนะคะ
โอ้โหนะคะเครื่องตัวใหม่แล้ว
ตัวนี้นะ ตัวใหม่เลยนะ
เนาะ
ติดเทอร์โบไปเลยนะคะ
คันนี้ก็หลังคาใหม่ความสูงของตู้ก็2 เมตร 10 วัดจากพื้นนะคะสามารถไปวิ่งขนของได้เลยวิ่งร่วมได้วิ่งน้ำมันปีก็ไม่เก่าปี 2014 ราคาอยู่ที่
ค่ะ 359,000 บาทนะคะตัวนี้นะ
นะคะ 359,000 บาท Toyota Vigo Champ เครื่อง
จ้า
2.5 ปี 2014 นะคะนี่มาดูยางเขานะคะเป็นเครื่องใหม่แล้วเป็นเครื่องตัวใหม่เป็นเครื่อง VN Turbo นะคะ Intercooler นะคะกำลังขับเคลื่อนดีมากตัวนี้เต๋าบอกได้เลยนะ
VN Turbo ตัวนี้เป็นกระทะล้อนะคะ แต่ยางใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ยางใหม่ใช้กันยาวๆค่ะ
เสริมแหนบมาแล้วเหมือนกันค่ะตัวนี้เสริมแหนบ 4 เส้น 3 เส้น
จ้า
4 เส้นตัวนี้เสริมแหนบมา4 เส้นแล้วนะคะ
ค่ะ
บรรทุกได้ประมาณตันกว่านะคะ
จ้า
บรรทุกได้ประมาณตันกว่านะแต่ถ้าลูกค้าอยากบรรทุกเยอะกว่านั้นก็ไปเสริมแหนบเพิ่ม
ใช่ค่ะ
หรือใส่ล้อกระทะผ่านะคะ
จ้า
อ่ะเห็นไหมคะความสวยของตู้นะคะตู้ใหม่ตู้สวยนะคะคันนี้เหมือนกันนะคะโครงเหล็กหลังคาทำมาอย่างดีได้รับการตรวจสอบ
ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ
ผ่านวิศวกรมาเรียบร้อยกระบะแม็กไลเนอร์ใหม่นะคะกระบะแม็กไลเนอร์ใหม่นี่คือแม็กไลเนอร์จากลูกค้าเลยคือเขาไม่ได้ใช้บรรทุกหนักแล้วก็ไม่ได้ขนของที่ว่าใช้โทรมนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตประวัติดีนะคะคันนี้ก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เนาะผ่อนอยู่ประมาณ 7,100 บาท อันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปเลยของ Toyota Vigo Champ นะคะกระจกไฟฟ้านี่สมบูรณ์มากแล้วก็แอร์แบ็กคู่นะคะตัวนี้นะคะ
ตรงนี้เดี๋ยวดูภายในกันหน่อยนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นตัว VN Turbo เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้มีระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะคะ กระจกมีเซ็นทรัลล็อกกระจกข้างไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตรงนี้นะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นตัวท็อป VN Turbo นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ
สวยนะคะตัวถังของเราที่กฤษดากู๊ดคาร์เราคัดรถนะคะถ้ารถมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่นำเข้ามานะคะเสียเครดิตเนาะฉะนั้นลูกค้าสามารถโอนจองล็อกรถไว้จัดไฟแนนซ์จัดผ่านเรานำรถไปจัดส่งให้สำหรับวันนี้เต๋ากับพี่เดือนนะคะแล้วก็ทีมงานกฤษดากู๊ดคาร์นะคะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ